อกองบ้านเราต่อไปจะมีอะไรเปิดไหมล่าสุด
มินิเชือกป่าน
อะไรนี้ลงออกก่อนอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอ
ก็ลงก็ลงดิเออ
อะไรอ่ะ อ่ะงั้นแหละอย่างนี้ออกรายการไหน spoil มาเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
<laughs>
ไม่ก็แค่บอกว่าเร็วๆนี้คือเนื่องจากพอเชือกป่านเรื่องเต็มอ่ะพี่แก่เขาแบบ
หรอ
ยังป่วยอยู่ยังไม่พร้อม
อ่าอ่าใช่พี่ยังป่วยอยู่ก็เลยยัง
ทำให้แบบ
อ๋อ
ไม่เสร็จ
เราก็เลยไม่อยากเร่งด้วยด้วยสุขภาพพี่แก่เขาเลยก็แบบโอเคให้งานมาดีที่สุดก็เลยตั้งใจทำมินิเชือกป่านขึ้นมาแทนก่อนเพื่อให้แฟนคลับที่เขารอ
อืม อืม
ได้ได้มาเจอแบบ วินกับทีมก่อนนี่
และในมินิจะมีซีนเดียวกันกับ เชือกป่านหลักไหม
มีมี
อืมไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็คือแยก
มันคือเรื่องแยก
มัน
เลยอันนี้
ออกมา
คือ
แยกใหม่
มันคือเรื่อง
เรื่อง
เหรอ
ที่จบสำเร็จแบบเขาเรียกว่าอะไร
จบในตอน
จบเออจบในตอนแล้วอะไรเงี้ย
ก็คือที่พี่แก่เขียนใน Twitter
อืม
ที่จะมีพวกเทศกาลนู้นอันนี้เรียนออนไลน์แบบเป็น
เอามาทำมินิ
มาทำเป็นแบบสั้นๆจริง
ลงทุนนะว่าไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายมินิเพื่อเอาไปต่อยอดเชือกใหญ่นะไม่
ไม่ใช่
ไม่มีเลย
ไม่มี
รวยออฟฟิศรวย
จริง
ไม่ได้รวยแต่ว่า
อ๋อ
เราอะรู้ว่าแฟนคลับเขารอก็เลยแบบไม่
อ่า
อ๋อ
อยากให้รอนาน
ทำมาให้แบบแก้เออ
ให้กระชุ่มกระชวยหน่อยเออให้หายคิดถึง
จริง ต้องอย่างนี้สิซีรีส์คุณภาพ
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมึงเกี่ยวอะไร
<laughs>